สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแนน ในบูรณาการทักษะการคิดคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กิจกรรมที่เราจะทำร่วมกันวันนี้นะคะก็คือ ฉันมีค่าเท่าไหร่ นักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ การเท่ากันของจำนวนมีวิธีการคิดหลายๆแบบนะคะ แต่วันนี้ครูจะขอยกตัวอย่างมาสักหนึ่งแบบค่ะ นั่นก็คือการใช้กฎการย้ายข้างค่ะ ซึ่งเราจะย้ายตัวเลขไปไว้ฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับ พร้อมเปลี่ยนเครื่องหมายดำเนินการ เป็นเครื่องหมายตรงกันข้ามกับตัวเดิม อย่างเช่น เครื่องหมายบวกตรงข้ามกับเครื่องหมายลบ เครื่องหมายคูณ ตรงข้ามกับเครื่องหมายหาร
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น เสื้อบวกแปดเท่ากับสิบห้า เราต้องการทราบค่าของเสื้อ เราจะย้ายบวกแปดไปไว้ฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับเป็นลบแปด จะได้เสื้อเท่ากับสิบห้าลบด้วยแปด เสื้อจะเท่ากับเจ็ดค่ะ
เราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยค่ะ กำหนดให้ตัวยิ้มบวกตัวยิ้มบวกตัวยิ้ม บวกสี่เหลี่ยมบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับ ห้าสิบสอง และตัวยิ้มบวกตัวยิ้มบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับ สามสิบสอง จงหาค่าของตัวยิ้มและสี่เหลี่ยมค่ะ
มาดูแนวคิดพร้อมๆกันเลยค่ะ เนื่องจากตัวยิ้มบวกตัวยิ้มบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับสามสิบสอง เราจะนำไปแทนในตัวยิ้มบวกตัวยิ้มบวกตัวยิ้ม บวกสี่เหลี่ยม บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับห้าสิบสอง ซึ่งตัวยิ้มบวกตัวยิ้มบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับสามสิบสอง จะได้ตัวยิ้มบวกสามสิบสองบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับห้าสิบสอง เราจะย้ายบวกสามสิบสองไปไว้ฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับเป็นลบสามสิบสอง จะได้ตัวยิ้มบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับห้าสิบสองลบด้วยสามสิบสอง เท่ากับยี่สิบ ต่อไปเราจะนำตัวยิ้มบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับยี่สิบแทนลงในตัวยิ้มบวกตัวยิ้มบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับสามสิบสอง จะได้ตัวยิ้มบวกยี่สิบเท่ากับสามสิบสอง เราจะย้ายบวกยี่สิบไปไว้ฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับเป็นลบยี่สิบ จะได้ตัวยิ้มเท่ากับสามสิบสองลบด้วยยี่สิบเท่ากับสิบสอง ดังนั้นตัวยิ้มจะเท่ากับสิบสอง เมื่อได้ตัวยิ้มเท่ากับ สิบสอง แล้ว ต่อไปเราจะนำไปแทนในตัวยิ้มบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับ ยี่สิบ จะได้ สิบสอง บวกสี่เหลี่ยมเท่ากับ ยี่สิบ เราจะย้าย สิบสอง ไปไว้ฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับเป็นลบสิบสอง จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ ยี่สิบ ลบด้วย สิบสอง เท่ากับ แปด ดังนั้นสี่เหลี่ยมมีค่าเท่ากับ แปด เรามาสรุปคำตอบนะคะ ดังนั้นตัวยิ้มในข้อนี้จะเท่ากับ สิบสอง และสี่เหลี่ยมจะเท่ากับ แปด ค่ะ
มาดูตัวอย่างถัดไปกันเลยค่ะ กำหนดให้ดาวบวกดาว บวกดาว บวกดาว บวกสามเหลี่ยม บวกสามเหลี่ยม เท่ากับ สี่สิบ และดาวบวกสามเหลี่ยม เท่ากับ สิบห้า จงหาค่าของดาวและสามเหลี่ยม
มาดูวิธีคิดพร้อมๆกันเลยค่ะ เนื่องจากดาวบวกสามเหลี่ยมเท่ากับ สิบห้า เราจะนำไปแทนใน ดาวบวกดาว บวกดาว บวกดาว บวกสามเหลี่ยม บวกสามเหลี่ยม เท่ากับ สี่สิบ ซึ่ง ดาวบวกสามเหลี่ยมเท่ากับ สิบห้า มีสองคู่นะคะ จะได้ดาวบวกดาวบวก สิบห้า บวก สิบห้า เท่ากับ สี่สิบ ต่อไปเราจะนำ สิบห้า บวก สิบห้า ได้เท่ากับ สามสิบ นะคะ จะได้ดาวบวกดาวบวก สามสิบ เท่ากับ สี่สิบ จะย้ายบวก สามสิบ ไปไว้ฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับเป็นลบ สามสิบ จะได้ดาวบวกดาวเท่ากับ สี่สิบ ลบด้วย สามสิบ เท่ากับ สิบ เด็กๆคงรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าดาวมีค่าเท่าไหร่ ถูกต้องเลยค่ะ ดาวจะเท่ากับ สิบ หารด้วย สอง เท่ากับ ห้า ดังนั้นดาวจะมีค่าเท่ากับ ห้า ต่อไปเราจะนำดาวเท่ากับ ห้า ไปแทนในดาวบวกสามเหลี่ยมเท่ากับ สิบห้า จะได้ ห้า บวกสามเหลี่ยมเท่ากับ สิบห้า เราจะย้าย ห้า ไปไว้ฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับเป็นลบห้า จะได้สามเหลี่ยมเท่ากับ สิบห้า ลบด้วย ห้า เท่ากับ สิบ ดังนั้นสามเหลี่ยมจะมีค่าเท่ากับ สิบ มาสรุปคำตอบของข้อนี้กันนะคะ ดังนั้นดาวเท่ากับห้าและสามเหลี่ยมเท่ากับสิบค่ะ ต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างที่ยากขึ้นนะคะ
ตัวอย่างถัดไปค่ะ กำหนดให้แมวบวกแมวบวกแมวบวกปลาบวกปลาบวกหมีเท่ากับสิบเจ็ด แมวบวกปลาเท่ากับห้าและปลาบวกหมีเท่ากับแปดจงหาค่าของแมวปลาและหมี
มาดูวิธีคิดพร้อมๆกันเลยค่ะ เนื่องจากแมวบวกปลาเท่ากับห้า และปลาบวกหมีเท่ากับแปด เราจะนำไปแทนใน แมวบวกแมวบวกแมวบวกปลาบวกปลาบวกหมีเท่ากับสิบเจ็ด แมวบวกแมวบวกแมวบวกปลาบวกปลาบวกหมีเท่ากับสิบเจ็ดซึ่งแมวบวกปลาเท่ากับห้าและปลาบวกหมีเท่ากับแปด จะได้แมวบวกแมวบวกห้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ด นำห้าบวกแปดได้เท่ากับสิบสาม จะได้แมวบวกแมวบวกสิบสามเท่ากับสิบเจ็ด เราจะย้ายบวกสิบสามไปไว้ฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับเป็นลบสิบสาม จะได้แมวบวกแมวเท่ากับสิบเจ็ดลบด้วยสิบสาม เท่ากับสี่ เด็กๆรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าแมวมีค่าเท่าไหร่ ถูกต้องเลยค่ะแมวจะเท่ากับสี่หารด้วยสองเท่ากับสอง ดังนั้นแมวจะมีค่าเท่ากับสอง ต่อไปเราจะนำแมวเท่ากับสองไปแทนในแมวบวกปลาเท่ากับห้า จะได้สองบวกปลาเท่ากับห้า เราจะย้ายสองไปไว้ฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับเป็นลบสอง จะได้ปลาเท่ากับห้าลบด้วยสองเท่ากับสาม ดังนั้นปลาจะมีค่าเท่ากับสาม ต่อไป นำปลาเท่ากับสามไปแทนใน ปลาบวกหมีเท่ากับแปด จะได้สามบวกหมีเท่ากับแปด เราจะย้ายสามไปไว้ฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับเป็นลบส ม จะได้หมีเท่ากับแปดลบด้วยสามเท่ากับห้า ดังนั้นหมีจะมีค่าเท่ากับห้า เรามาสรุปคำตอบของข้อนี้กันค่ะ ดังนั้นแมวเท่ากับสอง ปลาเท่ากับสาม และหมีเท่ากับห้า ตัวอย่างต่อไปค่ะ กำหนดให้ลิงบวกลิง บวกนก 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 บวกช้าง บวกช้าง เท่ากับสามสิบแปด ลิง บวกนก เท่ากับเก้า และนก บวกนก เท่ากับสิบสอง จงหาค่าของลิง นก และช้าง เรามาดูวิธีคิดกันเลยค่ะ เนื่องจากนก บวกนก เท่ากับสิบสอง เด็กๆคงรู้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ นกจะเท่ากับ สิบสอง หารด้วยสอง เท่ากับหก ดังนั้นนกจะมีค่าเท่ากับหก และลิงบวกนก เท่ากับเก้า เราจะนำนกเท่ากับหก แทนใน ลิง บวกนก เท่ากับเก้า จะได้ ลิง บวกหก เท่ากับเก้า เราจะย้ายบวกหกไปไว้ฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับเป็นลบหก จะได้ ลิง เท่ากับเก้า ลบด้วยหก เท่ากับสาม ดังนั้น ลิงจะมีค่าเท่ากับสาม ต่อไปเราจะนำนกเท่ากับหก และลิงเท่ากับสาม แทนลงใน ลิง บวกลิง บวกนก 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 บวกช้าง บวกช้าง เท่ากับสามสิบแปด ซึ่งลิงมีค่าเท่ากับสาม ลิง บวกนกมีค่าเท่ากับเก้า และนกบวกนกมีค่าเท่ากับสิบสอง จะได้ สาม บวกเก้า บวกสิบสอง บวกช้าง บวกช้าง เท่ากับสามสิบแปด หรือเราอาจจะแทนค่าสัญลักษณ์เป็นจำนวนดังนี้ เนื่องจากลิงเท่ากับสาม และนกเท่ากับหก จะได้ สาม บวกสาม บวกหก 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 บวกช้าง บวกช้าง เท่ากับสามสิบแปด เราจะนำสาม บวกสาม บวกหก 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 จะได้เท่ากับยี่สิบสี่ จะได้ ยี่สิบสี่ บวกช้าง บวกช้าง เท่ากับ สามสิบแปด เราจะย้าย ยี่สิบสี่ ไปไว้ฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับเป็นลบ ยี่สิบสี่ จะได้ช้างบวกช้างเท่ากับ สามสิบแปด ลบด้วย ยี่สิบสี่ เท่ากับ สิบสี่ เด็กๆคงได้คำตอบของช้างกันแล้วนะคะ ถูกต้องค่ะ ช้างจะเท่ากับ สิบสี่ หารด้วย สอง เท่ากับ เจ็ด ดังนั้นช้างจะมีค่าเท่ากับ เจ็ด มาสรุปคำตอบของข้อนี้กันค่ะ ดังนั้น ลิงเท่ากับ สาม นกเท่ากับ หก และช้างเท่ากับ เจ็ด ตัวอย่างต่อไปค่ะ กำหนดให้ ไก่บวกไก่บวกไก่บวกเต่าบวกเต่าบวกม้าบวกม้าบวกม้าเท่ากับ ห้าสิบ ไก่บวกไก่บวกเต่าเท่ากับ สิบห้า และม้าบวกม้าเท่ากับ สิบหก จงหาค่าของไก่ เต่า และม้า มาดูแนวคิดกันเลยค่ะ เนื่องจากม้าบวกม้าเท่ากับ สิบหก เด็กๆรู้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ว่าม้าเท่ากับเท่าไหร่ ถูกต้องค่ะ ม้าจะเท่ากับ สิบหก หารด้วย สอง เท่ากับ แปด ดังนั้นม้าจะมีค่าเท่ากับ แปด และไก่บวกไก่บวกเต่าเท่ากับ สิบห้า เราจะนำไปแทนใน ไก่บวกไก่บวกไก่บวกเต่าบวกเต่าบวกม้า บวกม้า บวกม้าเท่ากับ ห้าสิบ ซึ่งไก่บวกไก่บวกเต่าเท่ากับ สิบห้า และม้าบวกม้าเท่ากับ สิบหก จะได้ไก่บวก สิบห้า บวกเต่าบวก สิบหก บวก แปด เท่ากับ ห้าสิบ หรือไก่บวก สิบห้า บวกเต่าบวก แปด บวก แปด บวก แปด เท่ากับ ห้าสิบ ต่อไปนำ สิบห้า บวก แปด บวก แปด บวก แปด เท่ากับ สามสิบเก้า จะได้ไก่บวกเต่าบวก สามสิบเก้า เท่ากับ ห้าสิบ ย้ายบวก สามสิบเก้า ไปไว้ฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับเป็นลบ สามสิบเก้า จะได้ไก่บวกเต่าเท่ากับ ห้าสิบ ลบด้วย สามสิบเก้า จะได้ไก่บวกเต่าเท่ากับ สิบเอ็ด ต่อไปเราจะนำไก่บวกเต่าเท่ากับสิบเอ็ด แทนในไก่บวกไก่บวกเต่าเท่ากับสิบห้า จะได้ไก่บวกสิบเอ็ดเท่ากับสิบห้า เราจะย้ายบวกสิบเอ็ดไปไว้ฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับเป็นลบสิบเอ็ด จะได้ไก่เท่ากับสิบห้าลบด้วยสิบเอ็ดเท่ากับสี่ ดังนั้นไก่จะมีค่าเท่ากับสี่ ต่อไปเราจะนำไก่เท่ากับสี่แทนในไก่บวกไก่บวกเต่าเท่ากับสิบห้า จะได้สี่บวกสี่บวกเต่าเท่ากับสิบห้า นำสี่บวกสี่ได้เท่ากับแปด จะได้แปดบวกเต่าเท่ากับสิบห้า เราจะย้ายแปดไปไว้ฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับเป็นลบแปด จะได้เต่าเท่ากับสิบห้า ลบด้วยแปดเท่ากับเจ็ด ดังนั้นเต่าจะมีค่าเท่ากับเจ็ด เรามาสรุปคำตอบของข้อนี้กันเลยค่ะ ดังนั้นไก่จะเท่ากับสี่ เต่าจะเท่ากับเจ็ด และม้าจะเท่ากับแปด เรามาสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนกันไปวันนี้นะคะ การเท่ากันของจำนวน เราจะใช้กฎการย้ายข้าง นั่นก็คือ ย้ายตัวเลขไปไว้ฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับ พร้อมเปลี่ยนเครื่องหมายดำเนินการเป็นตรงกันข้ามกับตัวเดิม เช่น เครื่องหมายบวกตรงข้ามกับเครื่องหมายลบ เครื่องหมายคูณตรงข้ามกับเครื่องหมายหาร
การบ้านสำหรับวันนี้ค่ะ ให้เด็กๆทำใบกิจกรรมรหัส สองเจ็ด เรื่องฉันมีค่าเท่าไร ในกรณีที่ไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรมได้ ให้เด็กๆเขียนคำตอบใส่กระดาษ เอ สี่ แล้วส่งในบทเรียนออนไลน์ค่ะ สุดท้ายนี้ครูอยากให้นักเรียนเรียนรู้ที่จะแพ้อย่างผู้ชนะ แล้วจะรู้จักคำว่าชัยชนะที่แท้จริง เด็กๆ คะ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ